เคยไหมที่คุณคิดว่าความตายคือจุดสิ้นสุด หรือเพียงแค่ประตูบานใหม่สู่การเวียนว่ายที่ไม่มีที่สิ้นสุด คุณรู้ไหมว่ามีบางจิตที่บริสุทธิ์ถึงขั้นที่แม้แต่ประตูแห่งภพภูมิก็ไม่สามารถกักขังไว้ได้ พวกเขาไม่ได้ไปเกิดใหม่ ไม่ได้ไปสวรรค์ หรือตกนรก แต่เพียงแค่ดับลงไปอย่างสมบูรณ์ พ้นจากทุกข์ทั้งปวง นั่นคือสิ่งที่ข้าพเจ้า ยมทูตผู้เฒ่าอายุ 26,506 ปี ได้เคยประจักษ์แก่สายตาตนเอง เรื่องราวนี้ยังคงฝังแน่นในความทรงจำของข้าพเจ้า ราวกับแสงประทีปท่ามกลางความมืดมิดของวัฏสงสารอันยาวนาน ในวันนั้นเป็นวันเสาร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 แสงจันทร์เต็มดวงสว่างนวลตาตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าตรู่ของวันนี้ แสงแรกของดวงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณสาดส่องลงมายังพื้นโลกอย่างอ่อนโยน หมู่เมฆสีขาวลอยอ้อยอิ่งบนฟากฟ้าที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต เสียงนกร้องเจี้ยวแจ้วจากพงไพรใกล้บริเวณตีนเขา ดูราวกับเป็นเพลงสรรเสริญความสงบงามของธรรมชาติ ลมยามเช้าพัดเอื่อยๆ พาเอาไอเย็นจากยอดไม้สูงลิบลงมาสัมผัสผิวกายของข้าพเจ้า ที่กำลังนั่งขัดสมาธิอยู่บนยอดเขาพระสุเมรุ ตรวจสอบบัญชีกรรมของสรรพสัตว์ที่ใกล้จะถึงเวลาสิ้นอายุขัย ข้าพเจ้ามองเห็นเส้นใยแห่งกรรมมากมายที่พันเกี่ยวโยงกันอย่างซับซ้อน บางเส้นสว่างไสวด้วยบุญ บางเส้นมืดมิดด้วยบาป บางเส้นกำลังจะขาดสะบั้นลง เสียงกระแสกรรมที่ไหลเวียนนั้นดังก้องอยู่ในมโนสำนึกของข้าพเจ้าเสมอ จนกระทั่งเสียงแห่งการประกาศสิทธิ์จากพญายมราชก็ดังขึ้นในจิตของข้าพเจ้า ไม่ใช่คำสั่งให้ไปรับวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งในลักษณะปกติ แต่เป็นคำประกาศให้ไปร่วมเป็นสักขีพยานต่อเหตุการณ์อันเป็นมหัศจรรย์แห่งการหลุดพ้นของจิตดวงหนึ่ง ข้าพเจ้าลืมตาขึ้นช้าๆ แสงอาทิตย์ยามเช้ากำลังเปล่งประกายสีทองอร่ามจับขอบฟ้า ยมทูตอีกหลายนายในชุดสีดำสนิทเช่นเดียวกับข้าพเจ้า ปรากฏกายขึ้นจากเงามืดของวิมานทิพย์ รายล้อมรอบข้าพเจ้าอย่างเงียบเชียบ แววตาของพวกเขามีทั้งความสงสัยและความเคารพยำเกรง เพราะน้อยครั้งนักที่พวกเราจะถูกเรียกตัวไปในภารกิจที่ไม่ใช่การตัดสินกรรม เราเคลื่อนกายอย่างรวดเร็วราวสายลม ลงสู่โลกมนุษย์ ณ วัดป่าแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่าลึกในเขตแดนที่มนุษย์ทั่วไปยากจะเข้าถึง บรรยากาศรอบวัดนั้นเงียบสงบอย่างน่าอัศจรรย์ ไม่มีเสียงใดๆเล็ดลอดออกมาจากอาณาบริเวณแห่งนั้น แม้แต่เสียงนกร้องที่เคยดังก้องก็พลันเงียบสงัดลงไปในทันที ราวกับธรรมชาติทั้งมวลกำลังกลั้นหายใจ รอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอุบัติขึ้น แสงอาทิตย์ยามสายสาดส่องผ่านหมู่แมกไม้ใหญ่ลงมายังลานวัดเป็นลำแสงสีทองอร่ามจับตา บนลานวัดนั้นมีต้นไม้ดอกเล็กๆ ชนิดหนึ่ง ที่มิได้อยู่ในฤดูการออกดอกกำลังออกดอกบานสะพรั่งเต็มต้น ส่งกลิ่นหอมฟุ้งอับอวลไปทั่วบริเวณ ยิ่งกว่านั้น ดอกไม้เหล่านั้นยังร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าอย่างต่อเนื่อง ราวกับมีใครโปรยปรายลงมาจากสวรรค์ชั้นฟ้า ดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ กลีบบางเบาร่วงพลูลงมาปกคลุมพื้นดินจนขาวโพลน ราวกับหิมะที่โปรยปรายลงมาอย่างมิได้นัดหมาย มันไม่ใช่ดอกไม้จากต้นไม้บนโลกมนุษย์ แต่เป็นดอกไม้ทิพย์ที่หาชมได้ยากยิ่งนัก ณ ใจกลางของลานวัด ใต้ต้นโพใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาครึ้มๆ มีกุฏิไม้เล็กๆ ตั้งอยู่ ภายในกุฏินั้นข้าพเจ้าและยมทูตทั้งหลาย มองเห็นร่างเล็กๆ ของสามเณรองค์หนึ่ง สามเณรน้อยผู้นั้นนามว่าแก้ว มีอายุเพียง 12 ขวบเท่านั้น แต่ดวงจิตของท่านกลับบริสุทธิ์ผุดผ่องยิ่งกว่าหิมะแรกยามรุ่งอรุณ ใบหน้าของท่านนิ่งสงบ ปราศจากซึ่งความทุกข์หรือความยินดีใดๆ ปราศจากแม้แต่กระทั่งร่องรอยของความกลัวหรือความวิตกกังวล
จีวรที่ห่มกายดูเหมือนจะเรืองแสงขึ้นมาเล็กน้อยจากภายในกาย จิตของสามเณรแก้วไม่ได้ผูกติดอยู่กับสิ่งใดเลย ไม่ว่าจะวัตถุ สัตว์ หรือแม้กระทั่งกายสังขารของตนเอง ท่านไม่ได้ยึดมั่นในภพชาติ ไม่ได้ยึดติดในบุญหรือบาปที่เคยทำมา ท่านได้บำเพ็ญเพียรจนหลุดพ้นจากอวิชชาและความทะยานอยากทั้งปวง กรรมทั้งหลายที่เคยมีมาตั้งแต่อดีตชาติก็ถูกชำระสะสางจนหมดสิ้น ดับลงไปพร้อมกับการสิ้นสุดของอวิชชาและตัณหา ข้าพเจ้ายืนมองสามเณรน้อยด้วยความเคารพอย่างสุดซึ้ง ไม่มีความรู้สึกใด ๆ ที่จะรับวิญญาณดวงนี้ไปสู่ปรโลก เพราะไม่มีปรโลกใดที่จิตของท่านจะเข้าไปอยู่ได้ ดวงจิตอันบริสุทธิ์ของท่านได้เข้าสู่จุติจิต ซึ่งเป็นจิตดวงสุดท้ายที่ดับลงจากร่างนี้ โดยไม่มีการสืบต่อ ปฏิสนธิจิต ซึ่งเป็นจิตดวงแรกในภพใหม่ ขันธ์ทั้งห้าของท่านได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ได้แตกดับลงอย่างสมบูรณ์ ไม่มีตัวตนเหลืออยู่ในภพนี้อีกต่อไป ไม่มีวิญญาณที่จะเดินทางไปที่ไหน ไม่มีกรรมที่จะส่งผลให้เกิดจิตดวงใหม่ในภพใหม่ทันที ทุกสิ่งได้สิ้นสุดลง ณ จุดนี้อย่างแท้จริง ทันใดนั้นท้องฟ้าเหนือวัดก็พลันเปลี่ยนเป็นสีม่วงอ่อนระเรื่อ แสงสีทองจากองค์สามเณรน้อยสว่างวาบขึ้นเพียงชั่วพริบตา แล้วก็ดับลงไปอย่างสงบ พร้อมกับดอกไม้ทิพย์ที่ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าอย่างต่อเนื่องหนักหน่วงยิ่งขึ้น เสียงกระซิบกระซาบจากยมทูตทั้งหลายเงียบหายไปในทันที ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใดๆ ออกมา พวกเราทุกคน ยมทูตผู้เฝ้าดูวัฏสงสารมานานนับแสนปี ก็พร้อมใจกันคุกเข่าลงก้มกราบพื้นดินที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกไม้ทิพย์ พวกเรากราบด้วยความเคารพสูงสุดต่อจิตที่หลุดพ้นอย่างแท้จริงนี้ ไม่ใช่เพียงพวกเราเท่านั้นที่คุกเข่าลง แสงสว่างจางๆ จากยมโลกที่มองไม่เห็นก็ได้สะท้อนขึ้นมา บอกให้รู้ว่าแม้แต่เหล่าผู้คุมกฎแห่งยมโลกเบื้องลึก ก็ยังต้องก้มกราบจิตอันบริสุทธิ์นี้ เพราะจิตท่านบริสุทธิ์เหนือโลก เหนือภพภูมิทั้ง 31 จิตท่านได้เข้าสู่นิพพานโดยสมบูรณ์ พญายมราชผู้ทรงอำนาจเหนือทุกดวงจิต ทรงปรากฏกายขึ้นชั่วขณะหนึ่งเหนือยอดต้นโพใหญ่ แสงสว่างแห่งพระองค์สาดส่องลงมาราวกับดวงอาทิตย์ในยามเที่ยง แต่มันเป็นแสงที่เย็นและสงบ ท่านไม่ได้กล่าวคำพิพากษาใดๆ ไม่มีกฎเกณฑ์ใดที่จะใช้ตัดสินจิตที่บริสุทธิ์ถึงขั้นนี้ พระองค์เพียงแค่ทอดพระเนตรลงมายังร่างอันไร้วิญญาณของสามเณรน้อยด้วยแววตาที่เปี่ยมด้วยเมตตาและความเคารพอย่างไม่มีประมาณ แล้วตรัสด้วยเสียงที่ดังก้องอยู่ในมโนสำนึกของพวกเราทุกคนว่า นี่คือการสิ้นสุดแห่งวัฏสงสารอย่างแท้จริง เป็นการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ไร้ซึ่งการเกิด แก่ เจ็บ ตาย การกระทำบุญอันสูงสุดคือกรรมที่นำไปสู่ความหลุดพ้นเช่นนี้แล พระองค์ทรงทอดพระเนตรมายังพวกเราทุกคนที่คุกเข่าอยู่ แล้วตรัสด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบแต่แฝงไว้ซึ่งความหมายอันลึกซึ้งว่า หากทุกท่านต้องการรับรู้เรื่องราวอันน่าอัศจรรย์เช่นนี้ รวมถึงเรื่องราวของบุญ กรรม สวรรค์ นรก และการเวียนว่ายตายเกิดอีกมากมาย ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องตายแล้วไป ไป่ ไป้ ไป๊ ไป๋ แห่งนี้ไว้ด้วย เพราะความรู้คือทางแห่งการพ้นทุกข์ การลงโทษในยมโลกนั้นยาวนานนัก ทำให้ความทรงจำของสัตว์ทั้งหลายค่อยๆ จางหายไป เหลือเพียงเศษเสี้ยวของกรรมที่นำไปเกิดเป็นสัตว์ต่างๆ ในโลกมนุษย์ การเกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ยากเย็นแสนเข็ญนัก ต้องอาศัยจิตที่สงบ มีศีลธรรมอันบริสุทธิ์ และบำเพ็ญบุญกุศลมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน จึงจะมีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง รวมถึงเทวดาและพรหมด้วยเช่นกัน แต่สามเณรแก้วนั้นแตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ท่านได้ก้าวข้ามทุกภพภูมิไปอย่างสมบูรณ์ ไม่มีการกลับมาเกิดอีกแล้ว ไม่มีแม้กระทั่งเศษกรรมใดๆ ที่จะนำท่านไปสู่ภพชาติใดๆ ทั้งสิ้น ในที่สุดจิตของสามเณรแก้วก็ดับสนิทลงไปอย่างสงบ ปราศจากซึ่งความทุกข์ใดๆ ไม่มีแม้กระทั่งการไปเกิดเป็นอะไรอีกแล้ว ไม่มีแม้กระทั่งชื่อเรียกหรือตำแหน่งแห่งที่ใดๆ ที่จะกล่าวถึงได้ ท่านได้ไปถึงซึ่งจุดหมายสูงสุดแห่งวัฏสงสาร นั่นคือ นิพพาน อันเป็นบรมสุขที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง เรื่องราวของสามเณรแก้ว อรหันต์น้อยผู้บรรลุนิพพานในวันเสาร์ที่ดอกไม้ทิพย์ร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้านั้น เป็นเครื่องเตือนใจให้ข้าพเจ้าและพวกยมทูตทุกคนได้ตระหนักถึงความบริสุทธิ์ของจิตที่แท้จริง และเป็นสิ่งยืนยันว่า ยังมีปลายทางที่อยู่เหนือกว่าสวรรค์และนรก เหนือกว่าการเกิดใหม่ใดๆ หากเรื่องราวนี้ทำให้ท่านฉุกคิดถึงความหมายของชีวิตและการหลุดพ้น อย่าลืมกดติดตามช่องตายแล้วไป ไป่ ไป้ ไป๊ ไป๋ แห่งนี้ไว้ด้วย เพราะความรู้คือทางแห่งการพ้นทุกข์